สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา คนอาถรรพ์กากบาทเอ็กบนฝ่ามือ ตัวเป็นคนหัวเป็นเสือ ตัวเสือสู้คน ดวงท่านเป็นดวงเสือสู้คนครับ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนลายมือของท่านไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องล้อเล่น สิ่งเหล่านี้ไม่มีบังเอิญครับ ไม่ว่าจะเป็นซิกเซนส์หรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ จงอย่าคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องบังเอิญ มันเกิดขึ้น แต่จงคิดว่ามันเป็นตามหลักกฎเกณฑ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน และท่านจะสามารถชนะกับปัญหาต่างๆได้ ตัวเป็นคนหัวเป็นเสือเปรียบถึงลักษณะภาวะจิตใจ อำนาจบารมีวาสนาซิกเซนส์สิ่งที่ท่านมี สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน ลักษณะของคนอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ หน้าต้องคมเขม่น ท่านเคยเห็นหูจีนไหมครับ ขับไล่สิ่งอัปมงคลไหมครับ สิ่งเหล่านั้นคล้ายกับในลักษณะนี้นี่แหละ มันต้องไล่ มันต้องขับ มันต้องไป ไอ้พวกชั่ว คนเลว ต้องเจอคนอย่างข้า อาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ หัวเป็นเสือ ต้องดุเหมือนเสือ คนอย่างเองมันต้องเหยียบให้มันจมดิน นี่คือหัวเป็นเสือครับ แต่ถ้าตัวเป็นคนมีจิตใจที่อบอ้อมอารี มีเมตตาเป็นผู้ให้ มีลักษณะคล้ายกับเป็นผู้ร้าย ตำรวจจับผู้ร้ายนั่นเอง มันต้องใช้อำนาจเข้าข่ม มันต้องใช้อำนาจบารมีวาสนา คนพวกนี้มันถึงยำเกรง นี่คือลักษณะดวงชะตาของคนอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ เป็นคนที่ไม่ยอมคนนั่นเอง เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เกี่ยวกับเขาเรียกว่า หลักธรรมต่างๆ หรือว่าอริยธรรมของโลกมนุษย์เรานั่นเอง ท่านเป็นคนจัดแจงตามแบบแผนครับ ท่านเป็นคนเอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆ ใครจะทำอะไรบิดผิวนิดหน่อยท่านไม่ยอม นี่คือลักษณะตัวเป็นคนหัวเป็นเสือ และดวงชะตาท่านล่ะเป็นยังไง มา มาดูดวงชะตากันครับ ดวงชะตาวาสนาฟ้ากำหนด สิ่งดีๆถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ดวงเสือสู้คนเกิดขึ้นกับอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ ในวัยแรกเริ่มในดวงชะตาอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ โดนผู้คนกลั่นแกล้ง โดนกลั่นแกล้งในดวงชะตาเหมือนกับเสือหงอย เสือแต่ว่าซ่อนเล็บอยู่ มันยังไม่โตนะครับ เสือในที่นี้คือเสือภายในจิตใจของท่านหรือตัวท่าน มันยังไม่โต มันยังไม่ถึงเวลา เป็นณช่วงเวลาที่ท่านรู้สึกว่าโดนกลั่นแกล้ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งที่มองเห็น มันตามติดตัวท่านมาทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจ เสือที่โดนตะปบที่เข้าที่หน้านะครับ เป็นรอยบาก ทำให้ท่านรู้สึกว่า มันพร้อมที่จะต่อสู้แล้ว ถึงเวลาแล้วหรือยัง นะครับ โดนไฟลนที่ลำตัวนะครับ เราก็ย้ำไปตามดวงชะตาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะ นะครับ โดนไฟลนที่ลำตัว ทำให้มันฮึกเหิม ทำให้มันมีอำนาจ รอยสักต่างๆที่เกิดขึ้นบนลำตัว มันมีพละพลัง ประหัตประหารใครบางคน แต่ว่าเสือในที่นี้อาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจแน่นอนครับ ในระยะวัยเริ่มต้น เก้า ขวบ สิบ ขวบ สิบสอง ขวบ เจ็บปวดรวดร้าวภายในใจ โดนจับหลีกห่างจากคนที่รักมากที่สุด น้ำตาแทบจะไหล แม่จ๋า หนูรักแม่สุดหัวใจ นะครับ ณ เวลานั้นเราคิดถึงแต่แม่ แม่จ๋า หนูรักแม่สุดหัวใจ ดวงชะตาเจ็บปวดรวดร้าว แสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว หนูรักพ่อ แต่ว่าต้องโดนอุ้มออกห่างไป ทำไมดวงชะตาอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจถึงเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าร้องแทบจะขาดใจ น้ำตาร่วงไหล ร้องสามวันติดก็ไม่หาย นะครับ เหมือนท่านโดนจับไปอยู่หอก็ได้นะ ดวงชะตา นะครับ ร้องหาพ่อแม่แทบจะขาดใจ พ่อแม่ไม่สนใจใดดีทั้งสิ้น นะครับ รู้ว่าจะต้องไปตั้งใจทำมาหากิน เพื่อจะเอาเงินส่งมาเลี้ยงลูกนั่นเอง นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ลูกเจ็บปวดภายในใจ ดวงเสือทุกคน กัดแกล้งในดวงชะตา แต่เมื่อถึงเวลาที่ลูกเติบใหญ่ นี่คือดวงชะตาอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจครับ ถึงเวลาที่ลูกเติบใหญ่ ท่านจะสามารถปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัว เลี้ยงดูให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข สร้างบ้านให้พ่อแม่ สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาว่าพ่อแม่ของท่านเป็นดวงชะตาตกตำแหน่งอย่างไร ก็ต้องแยกแยะกันไป แต่ถ้าดวงชะตาต่อสู้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับ ดวงชะตาเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา ท่านจะต้องเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ไม่ล้อเล่นในดวงชะตา ถ้าท่านล้อเล่นในดวงชะตา ท่านจะเป็นเสือหมอบ นะครับ โดนเขาเขาเรียกว่าเหยียบย่ำไปตลอดชีวิต แต่ด้วยดวงชะตาถ้าท่านรู้กับปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเคสต่างๆเคสรูปลักษณ์เคสฮวงจุ้ย เคสปัญหาต่างๆดวงเสือใหญ่ ต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับ นะครับท่านต้องเป็นคนเข้าใจเขาเรียกว่าเป็นจอมขมังเวทนิดหนึ่ง อาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจแก้ไขในดวงชะตา ดวงชะตาท่านอาจมีเกณฑ์จะต้องประหัตประหารนะครับหรือผู้คุมผู้คนจำนวนมาก นะครับหรือว่าจะเป็น ซี อี โอ ระดับประเทศ หรือว่าจะเป็นนะครับ ซี อี โอ คุมองค์กรหรือว่าเป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าคาโก้ขนส่งยิ่งใหญ่เป็นพ่อค้าก็เป็นพ่อค้าที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเป็นพ่อค้าที่มีจิตใจสูงส่งไม่ได้วัดกันที่เงินนะครับไม่ได้วัดกันที่เงินนะครับ แต่ว่าวัดกันที่จิตใจ ตัวเป็นคนหัวเป็นเสือท่านจะต้องประหัตประหาร ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ท่านรักมากที่สุดด้วยซ้ำท่านก็ต้องเป็นความที่ตรงไปตรงมานั่นเอง นะครับลูกค้าจะซื้อของกับท่านซื้อด้วยความตรงไปตรงมา เขาไม่ซื้อด้วยความเล่ห์เหลี่ยมนี่ไม่ใช่กับคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ แต่ว่าจริงๆถามว่าคนอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมไหมแน่นอนครับเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆแต่ว่าจริงๆแล้วดูเหมือนจะมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆแต่ในใจเนี่ย โคตรตรงเลยโคตรจริงใจเลยเหมือนเสือเลยนะครับจะขย่ำก็ขย่ำทันที นะครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงเป็นคนรักจริงหวังแต่ง นะครับผมแต่ว่าดูแล้วน่ากลัวเจ้าเล่ห์เยอะ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติอาถรรพ์ของท่านมันแรง ตัวมันเป็นคนนะครับมีจิตใจโอบอ้อมอารีแบบบางคนอาจจะกลัวตัวท่านเป็นอย่างมาก กลัวว่าท่านจะมีเล่ห์เหลี่ยมอย่างนู้นกลัวว่าท่านจะมีเล่ห์เหลี่ยมอย่างนี้ แต่จริงๆไม่ใช่ครับผมท่านกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ท่านคือดวงเสือสู้กับคนนั่นเอง คนนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมากน่ากลัวยิ่งกว่าเสือเพราะฉะนั้น จะมาบอกว่าอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจเป็นคนร้ายกาจไม่จริงครับ บอกได้เลยไม่จริง คนนั้นน่ากลัวกว่าอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ แค่ดวงชะตาของอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจโดนมาเยอะ และจะต้องเป็นดวงชะตาที่จะต้องประหัตประหารใครบางคน ต้องต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย นะครับสิ่งเขาเรียกปีศาจชั่วร้ายนะครับภาวะจิตใจที่ทำให้ท่านนะครับห่อเหี่ยวรู้สึกไม่แช่มชื่นไม่ประสบความสำเร็จ นะครับต่อสู้ไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้นะครับท่านจะรวยเป็นเศรษฐีรวยสนั่นเงินล้านก็รอดูสิว่าอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจจะไม่มีดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตกับเขาบ้างเลยหรือไง มันต้องมีดีแน่นอนนะครับ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด ตัวเป็นคนหัวเป็นเสือรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายท่านใดยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกกลุ่มอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสบเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ